ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไทรอยด์เป็นพิษคือภาวะที่ไทรอยด์ฮอร์โมนสูงเกินปกตินะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการสร้างฮอร์โมนมากเกินปกติ หรือการหลั่งฮอร์โมนออกมามากเกินปกติของต่อมไทรอยด์นะคะ ก็จะทำให้มีอาการของระบบประสาทอัตโนมัติทำงานมากเกินปกติ ได้แก่อาการที่มีมือสั่นใจสั่นนะคะ ใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมาก ขี้ร้อนนะคะ หรือว่ามีภาวะที่เกิดจากเช่นมีตาโปนขึ้นนะคะ มีคอโต คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ไทรอยด์ฮอร์โมนเกินก็มักจะกินเก่งหิวเก่งแต่ผอมลง แต่ว่าอาจจะมีภาวะที่มีท้องเสียร่วมด้วยได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยเป็นไทรอยด์เป็นพิษแต่อ้วนขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าความหิวเนี่ยอาจจะมากเกินกว่าภาวะของการเผาผลาญพลังงานของร่างกายนะคะ ส่วนสาเหตุของไทรอยด์เป็นพิษนะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็มักจะเกิดจากภาวะที่เรียกว่าเป็นภูมิต้านทานตัวเองต่อต่อมไทรอยด์นะคะ กระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนเกินปกติ สาเหตุที่รองลงมาก็เช่นมีคอพอกหรือมีก้อนที่ต่อมไทรอยด์แล้วมันทำงานเป็นอัตโนมัติ หรือว่ามีภาวะไทรอยด์อักเสบ ซึ่งสัมพันธ์กับการติดเชื้อไวรัสบางชนิด การวินิจฉัยภาวะไทรอยด์เป็นพิษก็คือการเจาะเลือดเพื่อตรวจระดับไทรอยด์ฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ส่วนสาเหตุของภาวะไทรอยด์เป็นพิษก็อาจจะสามารถยืนยันได้ด้วยการตรวจหาเรียกว่าเป็นภูมิต้านทานตัวเองต่อต่อมไทรอยด์หรือว่าการ จับสารไอโอดีนของต่อมไทรอยด์นะคะ การรักษาไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ 3 อย่าง คือการใช้ยา การรักษาด้วยไอโอดีนกัมมันตภาพรังสี แล้วก็การผ่าตัดหลักเลยก็คือจะเป็นการใช้ยาต้านไทรอยด์นะคะ ก็จะไปลดระดับการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนลง เพื่อให้ลดลงสู่ภาวะปกติในการรักษาด้วยยาต้านไทรอยด์เนี่ยเมื่อระดับไทรอยด์ฮอร์โมนอยู่ในเกณฑ์ดีเราจะค่อยๆลดยาลง แต่ว่าจะต้องกินยาให้นานพอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่ง ถ้าไม่สามารถลดยาได้นะคะ หรือว่าหยุดยาแล้วไทรอยด์กำเริบขึ้นอีก เราก็มักจะพิจารณาการรักษาขั้นต่อไป คือรักษาด้วยไอโอดีนกัมมันตภาพรังสี ส่วนการผ่าตัดเนี่ยอาจจะเก็บไว้ใช้ในกรณีที่ส่วนใหญ่ก็คือคอโตมากๆนะคะ หรือกลุ่มที่เป็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์หรือว่ามีข้อห้ามบางอย่างในการใช้ยากิน หรือการใช้ไอโอดีนกัมมันตภาพรังสี เช่นในคนตั้งครรภ์หรือว่าในเด็กเล็กนะคะสำหรับเรื่องการออกกำลังกายในคนไข้ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ สามารถออกกำลังกายได้ถ้าไม่เหนื่อยจนเกินไป ส่วนในผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ แนะนำให้โรคสงบก่อนนะคะ แล้วค่อยออกกำลังกายตามคำแนะนำของแพทย์ เพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีอาการทางหัวใจหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะจากภาวะไทรอยด์เป็นพิษได้ค่ะ